ครับ สบายดีพี่น้อง สบายดีป้าลุง สบายดีหมดสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ลงหนองพี่น้องนี่ ใส่กุ้งพี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนกำลังมา สาวการ์ตูน
สบายดีพี่น้อง
ไปไสบัด
ลงหนอง
เปลี่ยนบรรยากาศ
ลงไปอาบน้ำพี่น้อง
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย หาส่อนกุ้งกินแลงพี่น้อง
อาบน้ำ
เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ส่อนกุ้งกินแลงพี่น้องเอ้ย ส่อนคนเดียว สบายดีก็บ่ได้ สบายดี
บาดแรกแหกมานพี่น้อง
ผู้เดียวพี่น้อง รอลุ้นนำกัน รอชมนำกันพี่น้อง ว่าสิมีหรือบ่มีคนเดียวนะ
มีคือเก่า แต่ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ กุ้งในหนองหลายอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ว่าสิมีหรือบ่มี ส่อนคนเดียวยันบ่ได้ก็ส่อนสอง ฮะ
สอง สิออก ข้อยสิไปทางพุ้น
เจ้าสิมาทางข่อยพี้
แม่น
ถ่าอยู่นี่แล้วเฮาพี่น้อง ถ่าเบิ่งถ่าชมนำกันพี่น้อง ว่าสิได้หรือบ่ได้ บาดแรกแหกมานนี่
พี่น้องเอ้ย บ่มีคนซอย
ถืกหอยก็เอาเลยเด้อ
หอยเหยียบหลายเลยดอก แต่มันสิเข้าหรือบ่ เลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อน
สิได้กินอยู่บ่เด้ ส่อนผู้เดียวนี่
ได้กินคือเก่าแหล้ว
อยากกินกุ้งเต้นดองแดงดองแดง โผ บรรยากาศตอนค่ำๆ พี่น้อง ตะเว็นกำลังตกดิน เสีย หนองใกล้บ้านก็บ่ใกล้ปานใด เสียงงัวเสียงควายกะลองแกลงกะลองแกลงอยู่
ส่อนคนเดียวแล้วมันสิเหยียบแล้วมันสิขึ้นมาเพิ่นว่า
แม่นบ่ หนองก็บ่ใหญ่ทำใดดอก โอ้ ตีงแฮงโพด ขอโทษขออภัยพี่น้อง บึมบั่มบึมบั่มนี่ หลานชายนำบ่อยู่ เสียงจักรเสียงหยังก็บึมบั่มบึมบั่ม ฮะ ถ้าลุ้นถ้าชมนำกันพี่น้อง กำลังสิขึ้นมาแล้ว เจ้าสิขึ้นแล้ว ให้ข่อยเอาขึ้นซอยอยู่ นี่พี่น้อง จักอยู่ไสโตกุ้งนะ มีแต่โตหอย หอยผู้
ส่อนคนเดียวพี่น้อง
ส่อนคนเดียวนี่ บาดแรกแหกมัน
ได้อยู่
มันบ่มันก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยนี่
หลายเติบเลยพี่น้อง เก็บก่อน
เก็บ
ก้อยกินตอนแลงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดกุ้งเต้นมันบ่เต้นบ่กิน เทลงล่าง ปาดเถอะ
มันขาวคัก โอ้ ก็ได้แล้วผู้เดียวนี่ อันสองคนแฮงบ่ได้ดอก
สองคนน่ะได้
เก็บมากันได้พี่น้อง
นี่หอย หอย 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 หอยกาวเด้อ เฮ้ย ใส่นำกันโลด ถุงยางข่อยก็มีได้
มาเฮ็ดหยัง
ใส่หอยนี่ มันสิปนกันกับกุ้งบ่
แม่น เนาะ ถุงยางเอา เอา ทั้งอยากเอาหอย ทั้งอยากเอา
เก็บก่อนพี่น้อง
เก็บผู้เดียวก็ได้
บ่
ใส่ซื้อๆ ใส่แบบ เก็บผู้เดียวก็ได้พี่น้องเอ้ย
หั่น
ຄົນດຽວເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດຍາກ. ສາວກາຕູນເປັນມືກ້ອງໃຫ້ ກໍເລີຍບ່າວພູໄທເຮັດຜູ້ດຽວ.
ສາມຄົນ.
ສາມຄົນໃນທ້ອງນຳ. ລູກຊາຍຢູ່ໃນທ້ອງນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລູກຊາຍ ລູກຊາຍ.
ລູກຫຍັງຊັ້ນ?
ເທີຍ.
ກະເທີຍບໍ່?
ເອົາກະເທີຍ.
ລູກຊາຍ ເວົ້າດີເລີຍເນາະ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້
ບໍ່ທັນໄດ້ຮູ້ເດ້ລູກຊາຍແຫຼະ ຄືຊິຢາກໄດ້ລູກຊາຍແຮງເນາະ.
ທັນໄດ້ເອັກຊາວເບິ່ງຊ້ຳ ທັນໄດ້ເອັກຊາວເບິ່ງໄປເທົ່າໃດກັນ. ຫອຍນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ປາດນະ
ສອນກໍຍັງໄດ້ເນາະ.
ຖືກເດີ ຢ່າວ່າບໍ່ຖືກ ກຸ້ງນີ້
ໄດ້ເຕີບ.
ໂອ້ ຂະໜາດຄົນດຽວເດ້ນີ້ ກຸ້ງງາມອີ່ຫຼີ ຂາວ.
ຄັນມາແຕ່ເວັນຢ້ານບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງມາຄ່ຳໆ.
ມັນບໍ່ຖືກ ເຂົາວ່າ ຊິມືດ
ຄ່ຳໆກັບຍາມເຊົ້າໆ ຫາໄດ້ເຮີ້ຍທົງ ໂຍນໃຫ້ໂລດ.
ແມ່ນ ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່. ຄັບ
ໄດ້ຢູ່ກໍເກັບເຖີດຫອຍນະ.
ເກັບຫອຍບໍ່?
ເກັບຫອຍແລ້ວຈັ່ງເອົາກຸ້ງ.
ຄົນດຽວນະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ໄຫວແລ້ວ ຫອຍກໍຈະແມ່ນມັນຖືກ ຫອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີດອກເນາະ. ຖືກຫຼາຍ ມີແດງວ່າຫຼາຍເດ້ຫອຍ.
ຫອຍຫຼາຍ.
ດຽວຈັກມື້ຊິງົມຫອຍເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປອ່ອມ ຕົ້ມຈັບແຈ່ວເອົາ ບໍ່ອ່ອມກໍ
ອ່ອມນະ ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍກິນປານໃດ ຄັນຕົ້ມຈ້ຳແຈ່ວສົມໆນະມັກຢູ່.
ດຽວມື້ອື່ນກ່ອນ ມື້ອື່ນປ່ຽນເມນູ.
ໂອ້ຍ ເຮົາສອນນີ້ກໍໄດ້ແລ້ວນີ້.
ມື້ອື່ນປ່ຽນເມນູ ຕົ້ມຫອຍ ມື້ນີ້ກ້ອຍຫອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາກ້ອຍຫອຍ
ກ້ອຍຫອຍກ່ອນ ແມ່ນ ກ້ອຍວ່າຜິດ ກ້ອຍກຸ້ງກິນແລງ
ກ້ອຍກຸ້ງເຕັ້ນ. ບາດທີສອງພີ່ນ້ອງ ມືດລະ ຄ່ຳລະ.
ແຮງລົງເລິກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ລົງເລິກ ລອງເບິ່ງເທື່ອມັນໄດ້ຢູ່ເລິກ ສີມືດໆແດ່ເດີພີ່ນ້ອງຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າອາກາດມັນຄ່ຳ.
ແລ້ວກໍສຽງອຸ່ນໆ ຍາພໍ່ເພິ່ນເປີດທຳມາ
ເພິ່ນເປີດເທດເປີດທຳໃຫ້ຟັງ.
ລົງເລິກໜາວແທ້ບາດ
ເຮົາກໍລົງກໍໜາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັກໜາວບໍ່ໜາວເດີ ກວ່າໜາວໂລດ. ແສງຄືສະທ້ອນແທ້.
ເອົາແບບນີ້ບໍ່? ເອົາແບບນີ້ເນາະ.
ແບບໃດກໍເອົາໂລດ.
ແບບນີ້ເນາະ.
ດຳຄຸມຸມຄຸມຸມຢູ່ ບໍ່ຄ່ອຍເຫັນປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ.
ຄົນດຳຢູ່ແລ້ວ
ຄົນດຳຢູ່ແລ້ວພຸ້ນນະ.
ຫາກິນແບບທຳມະຊາດພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ແບບພໍພຽງ ແລ້ວກໍພຽງພໍ.
ຄາຕໍ່
ຄາຕໍ່ແລ້ວ ຊິໄດ້ພໍສາມໂຕຢູ່ບໍ່ ວ່າລະຄາຕໍ່ໂລດ.
ໄດ້ຢູ່.
ສຽງງົວສຽງຄວາຍກໍຮ້ອງອ້ວອ້ວຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມັນຄ່ຳແລ້ວ ງົວຄວາຍເຂົາຈະເອົາເຂົ້າຄອກແລ້ວ ງົວຄວາຍສະທຶກ.
ສອນຄົນດຽວ
ເຂົາເປັນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຊີຍ ເປັນເຊີຍ.
ບໍ່ເປັນກໍບໍ່ວ່າແລ້ວ.
ສາວກາຕູນທ້ອງໃຫຍ່ແລ້ວກໍບໍ່ຢາກໃຫ້ສອນປານໃດ.
ສອນໄດ້ຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທ້ອງໃຫຍ່ກະ
ປາຈີນນະ.
ຖືກແລ້ວ ຖືກກໍເອົາ
ມັນຊິອອກ
ຄັນຖືກກໍເອົາປານະ.
ອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ທັງປາກໍຫຼາຍ ປາຈີນ. ເອົາປຽກແລ້ວໃສ່ຖົງໂລດ.
ລະວັງເດີ.
ເອົາໄວ້.
จ่มเลย ปวดแขน ปวดแขน ว่าเลย
บาทที่ 2 พี่น้อง
บาทที่ 2 พี่น้อง
คนเดียวนี่นะ หลายบ่พี่น้อง
แม่นบ่ คนเดียว
คนเดียวสอนเนาะ
เมือซะก่อนซะ ว่าละคนเดียว
ยุบใส่บาทเดียวเลยเนาะ
ยุบใส่มันก็เปื้อนเด้อเฮ้ย เก็บใบหญ้าออกก่อนเฮ้ย
บ่
นี่เก็บใบไม้น่ะออกก่อน
หลายๆ พี่น้อง
หอยก็ยุบใส่นำกัน ลงมาจังเลือกเอาบ่
บ่ หอยต่างหาก พี่น้องเอ้ย ข้อยอยากมั่วเลย
ได้เลยพี่น้องเอ้ย
บาทเดียวนะกุ้งนะ โพดโพ
เอาแน่กะปูนั่น ข่อยมักคือหยังนี่ อีหยังเพิ่นสิบ่มักเนาะพี่น้อง มักทุกอย่าง
คนเดียวได้นี่นะ บ่ได้เว้าคุยดอก
เอาลงพุ้น ลงพุ้น ลงสิขาด
พี่น้องเอ้ย ขึ้นว่าสิบ่ได้ ได้บัดขึ้นมาอยู่น้ำเลิกเนาะ
เพิ่นว่าบ่ได้พบ บ่ได้ดอก เพิ่นว่าพอหาโตเพิ่นว่า
เบิ่งแล้ว
ได้กว่าบาททำอิฐอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
บ่ต้องเว้ากันแม่นซื้อกะ 20 บาทพุ้นซ้ำนี่นะ
ปาดโม่ขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เกือบ 20 บาท
ไม่ค่อยโม้เลย
เกือบ 20 บาทเพิ่นซื้อเอานะ
เกือบ 20 บาท แต่ได้ 5 บาทบ่
ว่าอยู่ดอก 5 บาท พี่น้อง
เก็บ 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 มันค่ำ มันมืดละ
กำหนึ่งเนาะ
ฮุบเอาเลย มาเลย ฮุบ มันเลอะบ่
จะพอนั่นได้นะพี่น้องว่ะ ค่ำเลย ค่ำพญายังเนาะพี่น้อง ไฟก็มี
ย่านหลอกผี
ผีหลอก ฮุบเอาแล้วบ่
ฮุบ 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 ฮุบ
ต้มปริญญาได้
ฮุบเอาเลย มือเลือกอยู่เฮือน
พี่น้อง
นี่
ตั้งขี้เหยื่อเลยพี่น้อง
ขี้เหยื่อ
อย่ามัน
มือเลือกเอาอยู่เฮือนเนาะ
ข้าวเดียวนี่
ไปขึ้นทางพุ่นเด้อ มันก็สิยาวเนาะ
ไปทาง
สั่งกันนะ ท่านได้ลงสั่งขึ้นเลย อันเบิดนะ เสียดาย ลองแดง ลองแดงอยู่ อันเบิด
พอ พอ ได้
บาทที่ 3 พี่น้องนี่ ค่ำเลย เกี่ยวไปโง่มา เกี่ยวไปโง่มา
กุ้งสิเป็นวินแล้วคนสิเป็นวินเลย
คนเป็นวิน มืดก็ดอก เพิ่นว่าบาทสุดท้าย เพิ่นว่าเพิ่นสิพอกินอยู่บ่เด้เนาะ เจ้าสิขึ้นทางพุ้นบ่
แม่น
เดี๋ยวข้อยไปทางพุ้นเด้อ
มีแจพุ้นไปจะขึ้นนะ
เออ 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 โลดเนาะ ค่ำแล้วนั่นนี่สิ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศให้เบิ่ง ค่ำเบิดแล้วพุ้น มืดแล้ว ค่ำคืนมืดม้อย คนสอนฮอดก่อนคนย่าง คนย่างคอยจอบ ยันเตะตะเฟืองล้ม
เต็มแยงอาญะ
เต็มแยงอาญะ กุ้งด้วยยัง ขี้ตม ขี้ตมบ่ ขี้ตม ขี้ตม บาทที่ 3 บาทสุดท้าย บัดที่สาม จนค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
พอเลยบาดนี้
พอ พอ พอ
พอแล้วพี่น้องนี่
อย่าเหยียบก็แฮงน้อยแฮงก็เหยียบ
พี่น้อง มาข้างๆ นี่พี่น้อง
แน่ ถุงหอยข่อยเด้ซะ
จากแล้วถิ่มทางอื่น
ถุงหอยหาย
ถิ่มแล้ว จะถิ่มแล้ว
ยัง ทางหลังพี่
มาสุดท้ายพี่น้อง พอแล้ว
เจ้าเก็บหอยก่อนบ่
นะ เอาหอย เดี๋ยว
จนไปเห็นหุ่งเลย
สิเมือแล้วมืดแล้ว ค่ำโพด บ่ได้ค่ำ 5 โมง
บ่ได้ค่ำแล้ว เห็นว่า 5 โมง
ยามนี้มันค่ำไวเนาะ
ว่าแต่ตะเว็นลงแล้วก็แม่นโลด
บ่ได้ถือโคมก็บ่ได้ถือมา
ไผก็เจ้าคือถิ่มหอยนะเฮ้ย
ขี้ดิน
บ่
มันแม่นหอยได้นี่
เอ้า ก่อนเอาหล่อคือหอยนี่
ขี้ตม
ตีกันย้อนแล้วนะนี่ นี่เต้นยิบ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 อยู่ทางกู หอยกับพ่อออมหนึง
พอบ่นี่พอ
เก็บเลือกออกสั้นออก
เมือนี่สิเลือกขอโทษเนี่ย
เมือเฮาก็เทน้ำใส่กันซ้ำ
เลือกบ่ยากแล้วเนาะ
บ่ยากปานใดดอก
ช่วยกัน
ผู้เลื่อยไม้ก็ยังเลื่อยแอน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 อยู่ค่ำแล้วก็ได้ เพิ่นคือเห็นหุง เฮาคือบ่เห็นหุง
เอาลงมาต่ำๆ เลย ให้เขาเห็นเนาะ
เพิ่นก็จะเห็นนำอีกแล้ว
บ่เห็น มีเก็บมันสิง่าย มันบ่ได้เห็นได้มืดคืออยู่เนาะพี่น้อง ไป
ตีกันหน่อย บ่ค่อยถืกกันปานใดดอกน้อย อยู่นำกันซื่อ
ถูกแล้วบ่
ฮุบเอาโลดเลย ฮุบเอาโลด
นี่พี่น้อง
พี่
กุ้ง
หลายเติบเนาะ เฮ็ดแฮงหลายกว่า เสียงถิ่มเพิ่น ก็หลายเติบ พี่มันเต้นออกลองแดงลองแดงเฮ้ย จับแยงขึ้นแล้วจักก็ซิดวึบเอา ซิดวึบเอาเด้ เอามือซิดเอานะ พูดมีการบอก ต้องให้บอกทุกอย่างแท้เนาะพี่น้อง ก็ได้เติบเด้อฮะ จะสิว่าน้อยบ่ มักละลายมัน บ่ คันแยงอันนั้นเฮานั้นบ่ถืก
พอแล้ว